อ้อรถ รถ รถขนอิหยังซะมาใหญ่คักแท้ไปพี่น้องสาวตุ้มสิพาไปเก็บ ยอดบักบวบ ไปนึ่งใส่ปลานี่เด้ยอดบักบวบพ่อสาวตุ้มก็สิเก็บเอาแล้ว เอาไปนึ่งปลาเนาะแต่ยอดงามๆพี่น้อง เก็บเอาเซยแล้วบ่ต้องไปหาซื้อผักฮิมรั้วนี่แหล้ว กินแซ่บกินนัวบ่ไปเก็บไกลแหละ เก็บเอาอยู่รั้วเรือนเจ้าของนี่มีแต่ยอดงามๆอ่อนๆบ่ต้องไปซื้อให้มันเสียหมากกะตางเอาไปแช่น้ำแช่น้ำล้างสกปรกออกอุ๊ยหนามปักมือหนามแทงเก็บไปนึ่งใส่ปลาพี่น้องโอ๊ยหนามปักมือเจ็บ เก็บเอาไปนึ่งปลาพี่น้องยอดบักบวบยอดบักบวบป่าโอ๊ยหนามปักมือเจ็บเด้บัดนี้ยอดบักบวบยอดบักบวบซื้อปลามาสองตัวจะไปนึ่งใส่ปลายอดอ่อนๆพี่น้องลาวเอาลาวเอาระวังแต่หนามแทงน่ะมันสิปักมือเห็นบ่นี่หนามแทงปักแล้วว่างหั้นเจ็บคักเก็บเอาผักอยู่ริมรั้วสิเอาไปนึ่งใส่ปลาก็ยังว่าฮ้วยสิเอาไปนึ่งใส่ปลา รถก็วุ่นวันวุ่นวันวันอาทิตย์เนาะ หาเก็บผักและสาวตุ้ม โตเกียวชอบแว้นสวัสดีค่ะ สวัสดีโตเกียวมันไผเนาะบัดนี้โตเกียวสาวตุ้มบ่ฮู้จัก อยู่เมืองญี่ปุ่นแต่ สาวตุ้มพามาเก็บผักอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เด้อโตเกียว ขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าเฮ็ดช่องก็เข้าไปคอมเมนต์ไว้ในเด้อค่ะเทื่อสาวตุ้มจื่อบ่ได้เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งเนาะ โตเกียวสวัสดีค่ะว่าซั่นเพิ่นว่าสวัสดีค่ะโตเกียว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ้มบ้านตะเมียเนาะ สาวตุ้มเก็บผักสิเอาไปนึ่งปลา มีแต่ยอดงามๆใหญ่ๆนี่เห็นบ่ เก็บเอาเก็บเอาฟ้าวเก็บฝนสิตก มีอยู่บ่แนวนี่อยู่ญี่ปุ่นญี่ปุ่น โตเกียวก็สิแม่นอยู่ญี่ปุ่นตัวเนาะก็จังสิชื่อโตเกียวเนาะ สวัสดีค่ะว่าซั่นละว่าสวัสดีค่ะโตเกียว ก็สิดุกเดียงด่างดุกเดียงด่างแหน่เด้อสาวตุ้มฟ้าวเก็บเนาะ ย้านฝนตกห่ำเนาะ สิเอาไปนึ่งใส่ปลามีแต่ยอดงามๆผักแม่นเห็นบ่นี่ เต็มอยู่นี่ เด้เก็บเอาเก็บเอา ซื้อปลามาสองตัวคั่วแล้วก็เอือบไว้ล่ะ บัดนี้ก็สิเอาไปแช่น้ำ ล้างฝุ่นล้างฝอยออกคือจั่งบ้านเราล้างหั้นล่ะ บัดนี้ก็สิเอานึ่งใส่ปลาคือยอดบักบวบนี่ล่ะแซ่บแซ่บ โตเกียวสวัสดีค่ะว่าซั่นเลาว่า เก็บผักเก็บหญ้า นึ่งใส่ปลาตำแจ่ว โอ้ยกินรวยรวยแล้วแซ่บ เอาจักกำใหญ่เติบเนาะ อยู่เด้เต็มอยู่ ผักในสวนผักในครัวรั้วกินได้เนาะ ซื้อเขาก็เสียมากกะปางเด้ โอ้ยเจ็บมือเลยหนามปักมือ เก็บเอา สักกำ งามๆนี่ดอกแต่ว่ามือก็แหล่ได้บ่ได้ใส่ถุงมือเลย อู้บัดนี้แฮ่งงาม บัดนี้แฮ่งงามบัดนี้มีแต่ยอดใหญ่ๆ เก็บเอาเก็บเอานี่เด่นเห็นบ่ ยอดใหญ่ๆเก็บผิดเก็บถูกไปเก็บผักตะเบื่อแล้วตายถิ่มเลยเนาะ บ่เบื่อดอกนี่เด้เต็มอยู่นี่เห็นบ่ ใครนะโชคดีนะบ่มีคนมาเก็บคันคนมาเก็บสาวตุ้มบ่ได้เก็บเด้นี่ มีแต่ยอดใหญ่ๆงามๆลวกก็ลวกนึ่งก็นึ่งแล้วสิแซ่บแล้วตำแจ่วบัดนี้ ปื๊ด นึ่งใส่ปลาซื้อปลานิลมาเมื่อวาน คั่วบั้งบั้งบั้งแล้วก็ เอือบเกลือเนาะก็สิแซ่บเดะ โอ๊ยเก็บหม้องสวนนี่ก็พอแล้วบ่ต้องไปเก็บต่ออีก เพราะว่ามันมีแต่ยอดใหญ่ๆนะ กินบ่หวาดบ่ไหวดอกส่ำนี่ก็ได้ ตอนที่แรกว่าสิไปเก็บสวนอื่นอีกเดะ บัดนี้บ่เก็บแล้วสิเก็บอยู่นี่ล่ะ เพี้ยเต็มอยู่ เสียงรถก็สิวุ่นวันวุ่นวันแหน่ วุ่นก็วุ่นตั่วเนาะ โอ๊ยตกหลุมตกหม้องคาแต่เบิ่งผัก โตเกียวชอบแว่นว่าซั้นเพิ่นว่า บ่เว้าต่ออีกเลยเฮ็ดเฮ็ดช่องหรือบ่เฮ็ดสาวตุ้มถามก็บ่ตอบสาวตุ้มเนาะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อสาวตุ้มสิไปยามถามหา นี่เด้พอล่ะได้หลายเติบล่ะ ไปย่างต่อบาดนี้สาวตุ้มสิพาเมือบ้านทางพู้น ย่างต่อ ย่างลัด พอแล้วล่ะมันหลายเติบแล้วเดะ พี่อีกเต็มอยู่อู้ยซะมาหลายแท้ สิกินแล้วบ่บัดนี้เห็นแล้วก็ออนซอนอยากได้ ว่าสิเซาเก็บแล้วเดะก็สิเก็บอีกคือเก่า <laughs> มันงามเนาะ มันงามก็สิเก็บเอาอีกจักสองสามยอด เอาไปไว้ท่าลวกกินกับแจ่ว สักลากอยู่เว้ยเบิ่งแหน่พู้นน่ะ หลายกะดอก ค่ำมืดแล้วเดะเมืองสวิตเซอร์แลนด์ เป็นเวลา อีกสี่นาทีก็หกโมง มาฮอดก็พอดีเอาไปแช่น้ำ เอาปลาใส่หวดนึ่งบัดนี้ กินบัดนี้ เห็นบ่นี่ผักอะผักประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ยอดบักบวบ ผู้ลางคนก็เอิ้นยอด ยอดผักตำนิลว่าซั้นแต่ว่าสาวตุ้มเอิ้นยอดบักบวบเพราะว่ามันคือบักบวบมันคือยอดป๊าดพี่แฮ่งหลาย มันสิกินแล้วบัดนี้ ว่าสิเก็บเอากำเดียวว่าซั้นได้สามกำแล้วพี่น้อง กินบ่เบิดแล้วนี่มีแต่ยอดใหญ่ๆมันสะออนเนาะก็เลยเก็บเอามันซื่อๆนี่ล่ะกินบ่เบิด กินมันซุมื้อตั่วผัก อื้ออื้อเก็บแบบฟ้าวๆเด้บัด หมีทำได้เนาะพี่ตุ้มเนาะเออหมีสวัสดีหมี คือจั่งมีจั่งมีแต่ซุมื้อนี้ไปไส สาวตุ้มเก็บผักสิเอาไปลวกใส่สิเอาไปนึ่งใส่ปลาหมี น้องหมีเนาะบางเนี่ยผักเต็มอยู่ ผักบ่ได้ซื้อเลยเศร้าเศร้าเศร้าเก็บป๊อดสวนนี่เต็มอยู่ บางเนี่ย คนก็แน่บางสาวตุ้มเนาะว่านางอันนี้แล้วเก็บยังว่าซั่น เก็บผักสิเอาไปนึ่งใส่ปลา มากินน้ำสาวตุ้มเด้อ เก็บเอาแต่ยอดอ่อนๆบ่ต้อง บ่ต้องเอาไปเด็ดถิ่มเลยนี่ เอาไปฮอดก็แช่น้ำแช่น้ำแล้วก็ จัดการนึ่งเลย เนาะหมีเนาะเต็มถุงเลยเด้ เมื่อบัดนี้ เอ้ย ได้ตาในจังหน่อยเด้อพุ่นน่ะผักเต็มถุงสาวตุ้มเลย ขอบคุณนี่โป้งหมีเด้อไป เมื่อบ้านน้ำสาวตุ้ม เนาะหมีเนาะ <laughs> ป๊าดคือมาหลายแท้ บางเนี่ยยังบ่ทันเซาเก็บมีแต่ยอดใหญ่ๆเอาอีกก่อน โลภมากเลยกินเบิดบ่นี่ มันมีแต่ยอดใหญ่ๆเนาะมันงามเนาะบัดนี้ก็ย่างเมื่อบ้านมันได้ผักละไป สิพาเมื่อบ้าน หมีซ่อม หมีทำได้ซ่อมมือถือเป็นว่าครับว่าซั่น เอาคือเว้า คือเว้าง่ายแท้ครับว่าซั่น สาวตุ้มเลิกงานแล้ว ก็สิย่างก็เลยลงรถเมล์อีกป้ายหนึ่งย่างเก็บผัก มานำทาง บ้านนี้ก็สิย่างต่อเมือบ้านเนาะ ก็เลยไลฟ์สดซะเลย ให้เบิ่ง ให้เบิ่งผัก ย่างไปอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตร ย่างก็ย่างออกกำลังกายแต่ว่ามื้อนี้เมื่อยคักโอ้เฮ็ดเวียกเมื่อย เมื่อยย่างรุนแรง ย่างบ่ถูกฮอยเลย สาวตุ้ม มอยอย่างรุนแรงป๊าดนี่แฮ่งหลายผักนี่เห็นบ่หมี ผัก มักบ่ครับว่าซั่นมักอิหยัง เบิ่งแหน่นี่ผัก เครือบักบวบแหมมีแต่เครือใหญ่ๆ เอาสองเครือนี่ก่อน เอาไปออมเอาไปออมก็ได้แต่ว่าสาวตุ้มมันสิเอาไปนึ่งใส่ใส่ปลา มีฮอยคนเก็บอยู่เดะแสดงว่าคนอื่นเขาก็กินอยู่นะ ป๊าดมีแต่ยอดใหญ่ๆแหมหมี หมีจ๋าหมี เนาะหมีเนาะ ผักมีแต่ยอดใหญ่ๆ มักอิหยัง มักบ่ด่าคนเห็นบ่ ย่างนำก้นคน นี่เด้ผัก ผักสาวตุ้ม เนาะพี่ตุ้ม แม่นตั่วเนาะหมีเนาะป๊าดมือคือดำแท้วะ เบิ่งแหน่มือแหม มือเก็บผักแหมป๊าดหม้องนี่แฮ่งหลายบัดนี้หมี โอ๊ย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 เก็บอีกก่อน อยู่สวนสาวตุ้มบ่หันมัน คนเก็บเนาะมันก็บ่หลายเนาะบัดมายางมาทางป๊าดเต็มอยู่ แฮ่งเต็มแฮ่งเก็บบัดนี้มันสิกินแล้ว นี่ก็ยอดงามๆหมีเอ้ยผัก ผักกระถินริมรั้วบ่แม่นผักอัน ยอดบักบวบ เก็บยอดบักบวบไปกินนึ่งใส่ปลา เซาล่ะเดี๋ยวสิกินบ่เบิดสิกินแต่ผักนี่บ่ บ่กินบ่ซี้น บักหลายนะแฮ่งพ้อแฮ่งหลาย เนาะพี่ตุ้มเนาะว่าซั่นเออ เนาะกันเนาะ เพี้ย ในถุงอีกเด้บ่แม่นสามโลพู้นบ่บาด ผักสาวตุ้มน่ะ ผักฟรีบ่ต้องซื้อ เต็มถุงเลยพายเอาบัดนี้ พายเซบัดนี้หมีเบิ่งแหน่ เดี๋ยวเด้อสิเอาให้เบิ่ง พี่ผักอยู่ในถุงสาวตุ้มเห็นบ่ สิกินแล้วบัดนี้ พาเมือบ้านตั่ว โอ้ยพาไปเบิ่งดอกไม้บ่หันกันน่ะคืองามแท้ เบิ่งแหน่นกแซวแซวอยู่ เจียวจ้าวสนั่นนก สาวตุ้มสิย่างลัดไปแล้วก็พา เบิ่งดอกไม้ไปนำทาง มาทางนี้คือได้กลิ่นกัญชาแท้วะ หนีดอกบ่มัก สาวตุ้มบ่เห็นด้วยผู้ใดสูบกัญชา นี่เห็นบ่นก นกหากินขี้กระเดือน ผู้ใดฮ้องผู้ใดตะตอดกินขี้กระเดือนเห็นบ่หมี ฝนมันตกเนาะบัดนี้ขี้กระเดือนก็ออกมาเนาะ บัดนี้ก็ตอดกินขี้กระเดือนเนาะ สาวตุ้มสิย่างหนีจากกินกัญชาเพราะว่าสาวตุ้ม แพ้กัญชาสิวิ่งหัวเด้ ย่างไปทาง ขอบคุณสิบเอ็ดล้านดวงใจเด้อเข้ามาเบิ่งสาวตุ้มเก็บผัก ผักอัน ป๊าดดอกไม้คืองามแท้ว่า เก็บผักอิหยังก็บางนึงหั่นน่ะ ยอดบักบวบ บ้านนี้สวนสนามนั่งเล่นเห็นบ่ มีตั้งแต่ดอกไม้เต็มอยู่ อือ สาวตุ้มสิย่างไปทาง ย่างทางลัดเด้ บ่ไปทางหนทางใหญ่นะ เห็นคน ฝน เซาตกคนก็ออกมา รับแดดบ่มีแดดจ้อยดอกหวา มานั่งมาเล่นกันมื้อนี้เป็นวันบ้านเรากับเมืองไทยก็สิเป็นวันอาทิตย์คือกันตั่วเนาะ สาวตุ้มก็เลิกงาน เลิกแล้วแล้วก็เลยเก็บผัก มือแหล่มือดำพี่น้อง นี่พุ่นน่ะ ไปล้างออกมันสิออกบ่ล่ะ วิถีชีวิต คนเมืองนอกช่วงนี้ผักมันออกดอกไม้มันออกเนาะ ก็โอ๊ยฉวยโอกาสช่วงนี้เก็บผัก เก็บผักหักหญ้าเอาไปนึ่งใส่ปลาเอาไปตำแจ่ว กินกับแจ่ว บัดนี้แถวนี้มันก็มีอยู่เดะหน่อไม้ฝรั่งแต่ว่าสาวตุ้มบ่เคยกินแล้วก็คือสิบ่เก็บดอก พู้นน่ะดอกไม้เต็มพื้นอยู่ เห็นไหม อื้อดอกอิหยังวะคือหอมใส่ดังสาวตุ้มแท้ เบิ่งนี่ ดอกไม้ เต็มอยู่ ย่างลัดไปทางพี้อีก พี้ดอกไม้เต็มอยู่หมีเห็นบ่ โอ้สาวตุ้มหิวข้าวอย่างรุนแรงเลย เบิ่งแหน่ดอกไม้เต็มอยู่ ป๊าดคืองามแท้วะ ดอกไม้แหม อุ๊ย เบิ่งเด้อสิให้เบิ่งดอกไม้เด้อหมี เสียงนกแซวแซว เสียงนกเบิ่งแหน่เบิ่งเบิ่งดอกไม้ พู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ้ยงามคักจั่งวะ ดอกมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะหมี ดอกไม้ เป็นดอกแบบนี้ อย่างงามเลย อยู่สนามหญ้า เสียงนกเขาขันกุ๊กกู้กุ๊กกู้ สิเอาผักไปแช่น้ำล้างน้ำ แล้วก็สินึ่ง นึ่งใส่ปลา เอ้ย มันก็แซ่บนั่นแหล้ว แต่ว่าบ่มีข้าวเหนียวเดะ โอ้ รถมอเตอร์ไซค์คัน คือโก้สายัณห์แท้วะ สาวตุ้มสิย่างลัดไปทางนี้ดอก เบิ่งแหน่โก้สายัณห์บ่ ย่างลัดไปนำหมู่นี่ล่ะวะ บ่าวยุทธ Channel สวัสดีค่ะว่าซั้น สวัสดีบ่าวยุทธเด้อนะคะ คำว่าบ่าวยุทธแล้วก็มี Channel นำก้นนี่ก็สิแม่นเฮ็ดช่องตั่วเนาะ เฮ็ดช่องก็ ไปคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปสาวตุ้มนี่เด้อสิได้ไปหาเด้อ ลางเทื่อสาวตุ้มจื่อบ่ได้เนาะ ขึ้นไลฟ์คราวเดียวซื่อๆดอกย่างเมือบ้าน ไปเก็บผักพร้อม โอ๊ยหนอนพร้อมบ่ห่าเขา ว่าแม่นหนอนไต่แขนตกใจเบิด สาวตุ้มย่างลัดทุ่งสิเมือบ้าน บ่าวบ่าวยุทธ ขอบคุณที่เข้ามาช่องสาวตุ้มบ้านตะแยเด้อย่างลัดทุ่งเมือบ้าน บ่ย่างนำหนทาง อื้อนก ย่างเหยียบขี้จื้นลุยขี้จื้นเมือนำทางเห็นบ่ สาวตุ้มเก็บผักแล้วแล้ว เอาไปนึ่งใส่ปลาบ่แม่นหยังดอก ไปซื้อเขาก็เสียเงินเนาะ เลยเก็บผักป่านำหนทางเมือบ้าน เลิกงานแล้วเนาะก็เลยเก็บผัก สะตั่วอย่าบ่าวยุทธก็ฟังอยู่เด้อว่าซั้นแล้วก็ให้หัวใจ ประคับประคองมาเนาะสาวตุ้มใกล้สิฮอดบ้านละ บ้านสาวตุ้มอยู่นี่อิดอกไม้เต็มเลยเห็นบ่ ดอกไม้ ดอกดอกตอก โอ้ยขอบคุณเด้อบ่าวยุทธขอบคุณ หมีทำได้ ขอบคุณ อ่าผู้ใดน้อยผู้หนึ่งมีผู้หนึ่งอยู่ว่าญี่ปุ่นโตเกียวมักเลาะไปจั่งซั้นล่ะจื่อบ่ได้ดอก <coughs> ต้องรักษาสิทธิ์เจ้าของเด้อ ไปคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปสาวตุ้มก็สิลบไปหา ระหว่างนี้ <coughs> สาวตุ้มก็สิ เอ้าผู้ใดปลูกหมากถั่วนี่คือมาเอาหลีไว้นี่วะ ว่าจั่งใดว่าซั่นหมีว่า โอ้ยกกอิหยังนี่รู้จักอยู่บ่ หมี ว่ามันกกกัญชาหั้นแหล้วนี่ ไผเอามาปลูกไว้นี่วะ เตะถิ้มเด้สาวตุ้มแฮ่งบ่มักกัญชาอยู่ ควันขึ้นไปเทิงเทิงเรือนสาวตุ้ม บ่ว่าจั่งใดแหล้ว ก็ว่าจั่งซี้แหล้ว ฮอดบ้านแล้วเดะ ขอบคุณที่มาส่งฮอดบ้านซั้นแหล้ว สาวตุ้ม สิขึ้นเรือนขึ้นซานซั้นแหล้วบัดนี้ ขึ้นเรือนขึ้นซานอาบน้ำอาบท่าเนาะของคนเฮ็ดเวียกเนาะ ขอบคุณที่มาส่งฮอดเรือน เด้อบ่าวยุทธ Channel หมีทำได้ แล้วก็โตเกียวมักเลาะมักแว่นว่าซั้นเธอว่า ไขปะกะตูปองเอี่ยม ฮอดเรือนแล้วเดะขอบคุณหลายหลาย ที่มาส่งสาวตุ้ม พ้อกันใหม่ไลฟ์หน้าสำหรับไลฟ์นี้สาวตุ้มก็ขอลาไปแล้ว เอิ้นคันไดเลี่ยนก่อน นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ พบกันใหม่ไลฟ์หน้าเด้อ